สวัสดีครับทุกคน วันนี้พ่อแอกับพี่ออมจะพาทุกคนไปดูการตกปลาใช่ไหม
ตกปลา ใช
เดี๋ยวเราจะไปที่หาดปากเมงดูก่อนเนาะดูว่ามันจะมีปลาไหมเนาะ
่
นะครับ เดี๋ยวลองไป ตกเล่นๆสนุกๆดูนะครับเผื่อได้ปลาทรายเนาะใช่ไหมเผื่อจะได้มาทอดกับหินเนาะ
แต่ว่าอยากขี่เรือ
อีกเรือเดี๋ยวต้องไปหาเรือก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับนี่เนาะเราเตรียมเบ็ดไป2คันนะครับ แล้วก็มีถังอาหารเนาะถังเหยื่อนะครับนี่เนาะ นะครับ เดี๋ยวเรา
เนี่ยเอาเป็น
เดินทางกันไปเลย
สีเลสโตนดีกว่าเพราะว่ามันเป็นสีแดง
ใช่นะครับเบ็ดสีแดงของพี่ออมใช่ไหม
อร่อย ใช
โอ่เค เดี๋ยวเราติดตามกันไปเลยนะครับ ว่าวันนี้จะได้ปลาสักกี่ตัวนะครับโอเค
เงินเอาไว้ซื้อตองกิน
เอาเงินไว้ซื้อกับข้าวกินก่อนใช่ไหมระหว่างทางใช่ไหมโอเค ตอนนี้เรามาถึงหาดปากเมงแล้ว
รอนานมาก
เนาะตอนนี้หาดปากเมงนะครับ ข้างหน้าคือเป็นหาดเลยนะข้างหน้านะเดี๋ยวเราต้องแวะซื้ออะไรเป็น
แล้วก็เป็นเกาะด้วย
ใช่เป็นเกาะด้วยแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวก่อนเราจะไปตกปลาเราขอแวะซื้ออะไรรองท้องก่อนซื้อลูกชิ้นดีกว่าเนาะ เป็นมากินไหม ถ้าพี่ออมไม่กินพ่อกิน
พี่ไม่ชอบ
พี่ออมไม่ชอบลูกชิ้นเหรอโอเคงั้นเดี๋ยวพ่อลงไปดูลูกชิ้นสัก2-3ไม้เนาะ นะครับเดี๋ยวตรงนี้ด้านซ้ายตรงนี้มันจะมีเขาขายเป็นตลาดย่อมๆใช่ไหมครับ นี่นะตรงนี้นะเดี๋ยวเราลงไปดูก่อน
ตรงนี้แหละแล้วก็หาลงอ่ะ
มีกังหันลมด้วยใช่โอ้ตรงนู้นทะเลสวยเลยพี่ออมวันนี้ น้ำกำลังงามเลยนะนี่หาดปากเมงนะครับ ทุกคนนะครับนี่นะมันมีป้ายอยู่
อาหารลมนี่ก็เล่นได้นะ
หาดปากเมงนะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราลงไปซื้อ ชิ้นทอดก่อนซื้อร้านนี้ดีกว่าเนาะ ดีไหมซื้อร้านนี้ดีกว่าโอ้เดี๋ยวพ่อลงไปซื้อ
ทำไมเหมือนมาซูม
นี่นะเดี๋ยวพ่อลงไปซื้อร้านนี้ก่อนโอเคไหม
เดี๋ยวพี่ถือ
โอเคดังนั้นเดี๋ยวพี่ออมแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวพี่ออมถ่ายต่อไปเรื่อยๆนะครับโอเคนะ ใช่ตอนนี้แวะซื้อเมื่อกี้พ่อแอซื้อลูกชิ้นเสร็จแล้วก็ตอนนี้ซื้ออะไรนะให้พี่ออมนะชีสใช่ไหม เป็นไฟรสชีสนะครับเขย่าชีสนี่นะนี่หาดปากเมงวันนี้อากาศดีมาก
ถ้าใครอยากทำชีสยืดนี่ก็ ซื้อชีสแล้วก็เอาไป ปิ้งสักประมาณหนึ่งแล้วมันจะออกมาเป็นยืดยืดเลย
เยอะๆใช่ไหมต้องมีเจอความร้อนใช่ไหม
ใช่
ใช่โอเคอร่อยไหมครับบอกทุกคนนี่อร่อยไหม
ถ้าใครอยากทำชีสยืดยืดเพิ่มนี่ก็ซื้อเพิ่มได้เลย
ใช่ไหมเซเว่นก็มีขายใช่ไหมหรือไม่ห้างสรรพสินค้าก็มีห้างสรรพสินค้าก็มีใช่ไหม
ใช่ ใช่
ใช่โอเคเดี๋ยวเรามาดูวิวตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้เป็นชายหาดปากเมงนะวันนี้นะวันนี้วันเสาร์ใช่ไหมพี่ออมวันนี้เป็นวันเสาร์เนาะ นะครับเดี๋ยวพ่อแอร์ดูก่อนนี่นะ บรรยากาศก็ช่วงนี้มันเงียบๆหน่อยนะมีคนมาบ้างประปรายนะครับตอนนี้นะร้านค้าก็เปิดบ้างปิดบ้าง แต่ตอนนี้ถ้าทะเลมีคนเล่นน้ำบ้างอยู่นะพี่ออม ข้างล่างมีคนเล่นน้ำอยู่นิดหน่อยเนาะ แต่เดี๋ยวเราจะไปเลยข้ามสะพานไปฝั่งนู้นดีกว่า ข้ามไปฝั่งนู้นแล้วก็เดี๋ยวเรามันจะมีทางลงเนาะเราไปตรงถอยหลังไปนั่งตกปลาตรงนั้นดีกว่านะดีไหม
น่าจะพาเราว่าไหน
เลยข้ามสะพานไปนิดนึงนะแถวปากน้ำเนี่ยปากคลองนั่นแหละตรงนั้นเนาะ ดีไหม โอเคนะครับเดี๋ยวเราขับรถไปก่อนนะครับ
แต่ว่าอยากไปเกาะอ่ะ
ไปเกาะเดี๋ยวต้องรอมีเรือก่อนไง นะครับเดี๋ยวเรามีเรือเราข้ามเกาะได้นะแต่ตอนนี้เรายังไม่มีเรือเออมีคนมานั่งปิกนิกกันเนาะตอนนี้ เยอะแยะเลยนะครับบรรยากาศดีช่วงเย็นนะ
หรือว่าคนชอบทะเล
ใช่พี่อมชอบทะเลไหม
ชอบ
ชอบนะเราก็เลยมาเที่ยวแล้วก็มาตกปลาด้วยนะ โอเคแล้วตอนนี้เราเลยมาถึงตรงนี้แล้วนะครับเลยชายหาดปากเมงมาหน่อยตรงนี้เป็นปลายหาดแล้ว ตรงนี้เราก็จะเห็นทะเลสวยงามมากนะใช่ไหมพี่ออม ดูด้วยพ่อชอบมุมเนี้ยเนี่ยเลยโค้งนี้ไปไหมบรรยากาศสวยไหม เนี่ยตรงนี้นะตรงนู้นก็จะเห็นหาดฉางหลางหาดเจ้าไหมตรงนู้นนะครับเนาะ
ง่ายคน
นู่นเห็นไหมคนเขาลงไปหาอะไรกันอะดูดิ ลงไปหาอะไรกันไม่รู้เต็มไปหมดเลย
หาปลาแล้วปะ
วันนี้น้ำลงไปแล้วตอนนี้เนาะใช่ไหมครับนี่
เฮ้ยตรงนั้นดิเป็นน้ำขุ่นน่ะ
ใช่นี่นะครับนี่นะครับเดี๋ยวข้างหน้าคือบริเวณที่เราจะไปตกปลากันใช่ไหมบริเวณสะพานหาดปากเมงนะครับเนาะ วันนี้บรรยากาศดีมากนะครับ พี่ออมกินอะไรอ่ะอร่อยไหมลูก
ส้ม
น้ำส้มนะ นี่พ่อกับลูกจะเราไปลองตกปลากันนั่งพูดคุยกันเหมือนเดิมใช่ไหม
อันนี้มันเป็นน้ำส้มน้ำอัดลมนี่
ใช่ไหมน้ำอัดลมนะ
น้ำส้มอัดลม
ใช่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะเดินไป จอดรถข้างหน้าเลยเดี๋ยวเราขับรถข้ามสะพานไปนะครับนะ
วันนี้มีเมฆสวยมาก
นี่นะครับเราขับรถไปเลยเมฆสวยงามไหมวันนี้ท้องฟ้าสวยนะ ท้องฟ้ามีเมฆประปราย
แต่พอพี่ออมเป็นพ่อแอมาสะท้อนกับแดดนี่เห็นสายรุ้งเลย
เห็นสายรุ้งเลยใช่ไหมตรงแว่นใช่ไหมครับ นี่ตรงนี้เป็นสายคลองไหมด้านข้างพี่ออมเนี่ยคลองนี้เราก็ตกได้เนาะเรือจอดอยู่เพราะน้ำมันลงใช่ไหมเออน้ำมันเกยตื้นเลยเพราะน้ำลงนี่เดี๋ยวเราจะตกตรงนี้
เรือจอดอะไร
บริเวณสะพานด้านหน้าตรงนี้นะครับนี่นะ ตรงหาดตรงนี้ที่เขาจอดรถกันอยู่ โอ้นี่ทะเลสวย
ใครบอกว่าอยาก
สวยมากพี่ออม ดูสิโอ้โห นี่คือสะพานปากเมงนะครับจุดที่เราจะมาตกปลากันแต่ว่าเดี๋ยวเราจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ใช่ไหมเฮ้ยมันมีคนเอาเรือคายักเห็นไหมสีแดงเนี่ยนะนู่น ฝั่งนู้นฝั่งนู้นพี่ออมดู เขาเรือไปตกเนี่ยนะครับวันนี้มีคนตกไหมเนาะเอามีคนตกนู่นนู่นเห็นไหม
ไหนนะไหนนะ
สีแดงเห็นไหม เห็นไหม
ไม่อยากซื้อเรือ
โอ้โหวันนี้มีคนตกด้วยนะครับตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะไปตกบริเวณนู้นดีกว่าเราไปจอดรถบริเวณนู้นดีกว่า
ดูก่อนดิ อยู่ใกล้ๆตรงนั้นเลย
นี่นะครับนี่เนาะ โอ้โหสวยงามมากนะครับทะเล นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปหาที่จอดตกปลาก่อนนะครับเดี๋ยวเราถ่ายดูเป็นช่วงๆเนาะมาจุดแรกเนาะเมื่อกี้เราข้ามสะพานมาใช่ไหมพี่ออม นะครับตรงนี้คือสะพานที่เราข้ามมาตรงนี้นะเมื่อกี้เนาะตรงนี้ตอนนี้นี่สะพานปากเมงเนาะ นี่ตรงนี้ก็เรียกว่าคลองปากเมงแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราหาที่ตกปลาก่อนนะครับโอ้บรรยากาศดีมากพี่ออม นะครับดูดิช่วงเย็นนะครับนี่ตอนนี้ประมาณ 4:30 นะ โอ้โหนะครับเดี๋ยวเราลงไปตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ไหม แถวนี้ได้ไหมลองดูเนาะโอเคไป เดี๋ยวเราขับเข้าไปดูตรงข้างในนี้ก่อนเนาะทุกคนดูนะครับดูทะเลสวยไหมวันนี้เนาะสวยมากใช่ไหมพี่ออม ดูดิโอ้โหบรรยากาศนี่นะ เนี่ยได้กลับมาอยู่บ้านนานๆทีนะได้มาแบบนี้ตกปลาอะไรนี่บรรยากาศเจ็บเหรอ
เฮ้ยเจ็บ
นะครับอยู่ด้วยกันนะเนี่ยเป็นครอบครัวนะพ่อกับลูกนะลูกชาย พาลูกชายมาหาที่ตกปลาหนีออกจากหน้าจอสีฟ้าซะหน่อยนะครับเนาะ
หน้าจอสีฟ้าอะไรหน้าจอ iPad
หน้าจอสีฟ้าหน้าจอ iPad มือถือนั่นแหละแต่มันมีแสงสีฟ้าไงลูก นะครับโอเคเดี๋ยวเราตกเฮ้ยเดี๋ยวเราจอดแถวนี้ก็ได้เนาะ
โอ้โห
ดีไหม
ลาวไม่ได้ตรงนี้
โอ้โหตรงนี้วิวสวยมากเลยเราจอดรถตรงนี้โอ้ยเจ็บไหม โอ้โห ตรงนี้วิวดีมาก เดี๋ยวเราจอดตรงนี้ก่อน
ไอ้ว่าตรงนั้นมีเกาะด้วยเหรอ
ดูทุกคนดูวิวหาดปากเมงตรงนี้นะจากมุมนี้สวยมากนะครับ
พี่อยากลงไปว่ายน้ำอะ
โอเคนะครับอ่ะ
ว่ายน้ำได้ไหม
เดี๋ยวเราตกแถวนี้ดีกว่า ไปลองดูก่อนไป
ว่ายน้ำได้ไหมอะ
นะครับ เดี๋ยวเราไปดูก่อนโอ้โหนะครับ
กลัว
ทะเลสวยมากวันนี้
ก็หิวน้ำ
นี่นะครับอ่ะใครมาเที่ยวช่วงนี้นี่ ถ้าซาโควิดเนี่ยครับช่วงนี้มาเที่ยวได้เลยนะ สวยมากนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างก่อนนะครับ ลงจากรถแล้วตอนนี้นะครับ โอ้โห บรรยากาศดีมาก นะครับ แล้วพี่ออมอยู่ไหน ก็เดินมาข้างหน้าหรือข้างหลังอ่ะ มา เอาฉี่ก่อน โอเคฉี่ก่อน นี่นะครับทุกคนบรรยากาศดีมากนะครับ นี่บริเวณตอนนี้มีคนตกปลาเยอะเหมือนกันนะครับ วันนี้เนาะ ฝั่งนี้ก็มีนะ ตรงนี้บริเวณหาดปากเมงตรงนี้อ๋อตรงนี้มีคนตกหลายๆคนเหมือนกัน นะครับ บรรยากาศดีนะครับวันนี้เนาะ
มานี่ก็ถ่ายเลยอ่ะพ่อ
ใช่ ลงมาก็ถ่ายวิดีโอเลยพี่ออม ไปเราไปดูกัน ครับ เดี๋ยวเราไปตรงหาดตรงนู้นก็ได้นะ เดี๋ยวไปดูตรงนู้นก่อน
ไป
อ่ะเดี๋ยว
ดูตรงนี้ก่อน
อ่ะพี่ออมมาเอาช่วยพ่อถือเบ็ดก่อนดิ เอาเดี๋ยวพ่อถือเองดีกว่า อ่ะเดินไปเลยนะครับ ตรงนั้นได้เหรอ พี่ออมเลือกทำเลเองใช่ไหม
ตรงนี้มันไม่มีเศษอะไรนี่
ตรงนี้มันมีทรายใช่ไหม โอเค ตรงนี้ก็น่าจะเหมาะอยู่นะ
จะได้นั่งเล่นทรายด้วยไง เอาเสือมาไหมเนี่ย
โอเค อ่ะตรงนี้ก็ได้มา บรรยากาศดี
ว่ายังไงเนี่ย
เดี๋ยวไปรอเบ็ดวางก่อน เอาวางนี่ วางตรงนี้เลยเรียบๆเลย มีน้ำส้ม มีเฟรนช์ฟรายพี่ออม แล้วมีลูกชิ้นใช่ไหม
เดี๋ยวพี่ตรงนี้นี่ก็เป็นที่ให้เหยียบอยู่นะ
ใช่ ใช่นะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ นี่เนาะ หาดปากเมงตอนบ่ายนะครับ มันย้อนแสงนิดนึงมันก็เลยดูมืดนะ นี่ครับ ได้ไหมครับลูก <laughs> นี่นะครับ มีพวกลุงๆนะครับ มาตกกันด้วยนะ สวยมากนะครับ บรรยากาศนะ
ว้าววันนี้น้ำใสมากดูดิ
นี่ ใช่ น้ำใสนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเกี่ยวเบ็ดกันก่อนมา
สวยอะ
จัดการเบ็ดก่อนเนาะ ลองดูเนาะ ตกเล่นๆนะ ได้ก็ได้นะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
เดี๋ยวพี่ถอดรองเท้าดีกว่า
เอาชูสองนิ้วหน่อยสู้ไหม สู้ไหม
ดู
เยี่ยมนะครับ อ่ะ ไปตกปลากันเถอะนะครับ นู้นพี่ก็ได้ตัวใหญ่เลยนะครับ เป็นปลากระพงนะ ตัวใหญ่มากเลยนะครับ เมื่อกี้นะประมาณสักโลกว่านะครับเนาะ ตรงนู้นนะครับ
พ่อเมื่อกี้พี่เห็นตัวอะไรโผล่หัวขึ้นมาก็ไม่เหมือนว่าอะไรสีฟ้าเลย
นี่นะครับ อ่ะพี่ออม หลังจากมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว เกือบชั่วโมงแล้วตอนนี้ปลายังไม่กินเลยใช่ไหม ใช่ไหม แล้วพี่ออมทำอะไรอยู่ตอนนี้นะครับ เด็กๆนั่งตอนนี้หลบแดดแล้ว เพราะว่าตั้งแต่มาอีกประมาณสักเกือบชั่วโมงแล้ว ตอนนี้ปลายังไม่กินเลย ยังไม่ได้สักตัวเลยนะครับ แต่ว่าบรรยากาศดีมากเลยใช่ไหมพี่ออม เมื่อกี้ตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นก็จะได้ปลากระพงมาแล้วตรงนี้เมื่อกี้สักประมาณไซส์เกือบ2โลอ่ะนะครับ แต่ตอนนี้ให้ดูบรรยากาศก่อน
ตกปลาเองแล้วกัน
นะครับ อ่ะดึงเบ็ดดูดิ เอาควงเบ็ดดูดิ ค่อยๆดึงนะ ค่อยๆหมุนมานะ อ่ะ อันนี้มันย้อนแสงเรามุมดูมุมนี้ดีกว่า อ่ะพี่ออม หมุนหมุนนะ พี่ออมหันหน้ามาหน่อย อ่ะนะครับ อ่ะหมุนดูดิเผื่อได้ปลาไหม ตอนนี้เรากำลังถือเบ็ดอยู่นะครับ บรรยากาศดีนะครับวันนี้นะ โอ้ตรงนู้นจะมีการมานั่งปิกนิกกันด้วยนะ บรรยากาศดีจริงๆนะครับ นี่ย้อนแสงหน่อยแต่ว่าแสงสวยมากนะครับ ตอนนี้น้ำกำลังเริ่มขึ้นเนาะตอนนี้นะครับทะเลเนาะ พี่สองคนนี้ก็บอกว่าเมื่อกี้ได้ลูกปลาแล้วได้ปลาเล็กได้ประมาณสักมือหนึ่งละมือใหญ่ๆละนะครับ แต่เรามายังไม่ได้เลยนะ <laughs> ตอนนี้นะ พี่ออมเรายังไม่ได้เลยใช่ไหม โอ้โหตอนนี้พี่ออม หมุนมาเลยหมุนมาเลย จริงเหรอ จริงเหรออ่ะดึงมาเร็ว เกี่ยวเบ็ดมาดิเกี่ยวหมุนมาดิหมุนมา หมุนมาให้สุดเลยนะครับโอ้ ยังไม่ไปหรอกเอามาเดี๋ยวพ่อดูให้มาโอเคนะครับเดี๋ยวเราดูบรรยากาศกันก่อนนะครับเดี๋ยวช่วยเด็กหมุนเบ็ดก่อนนะครับ